ฮะ
ครับ ก็เมื่อกี้จากที่เอาภาพนิ่งขึ้นว่า ดูใน ไอพอด ไม่ได้ ก็เลยเลี่ยงมาดูในคอมบนรถ ต่อ ก็เลยเหมือนกับว่าอ่ะเมื่อกี้มันเป็นภาพนิ่ง ก็กลัวว่าจะหาว่าแต่ดูแล้วมันกระตุก ก็เลยมา ดูกันอย่างนี้เลยว่ามันกระตุกไหม รู้สึกว่าเน็ตตอนนี้จะ สามจี หมดแล้ว นะครับ ยังไงก็ ดูได้ลื่นไหม นี่ก็เป็นคอมที่ตัวล่าง นี่ก็ที่จอหน้าครับ แล้วก็นี่ก็อีกตัวหนึ่ง อ่ะ ใช่ไหมครับ ลื่นก็ไม่เป็นไร เรียนได้ทุกทางครับตอนนี้ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวปล่อยฮอตสปอตไปเข้ากับ ไปเข้าเข้ากับตัวคอมที่อยู่ตรงนี้ นะครับ ก็ปล่อยกันไป ก็ตามนี้ครับว่าที่เอามาให้ถ่ายคราวนี้ก็มาให้ดูว่า ดูในคอมก็ลื่นนะ ถ้าสำหรับดู YouTube นะครับ
โดยเฉพาะการชกใต้เข็มขัด แล้วใช้หมัดฟาดหรือหมัดตบ
เราจะต้องไม่หลบตาเขาเด็ดขาด
นะไม่กระตุกนะ
เราไม่มีอะไรที่ต้องเกรงกลัวเขานี่นะ
โอ้ยจ้องตาเขม็งเลยอะ